โอเค สวัสดีครับ พบกับรายการ TMCR Review Gamer TV นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำ Logo Music ในเว็บไซต์ของเรานะครับ โอเคครับ ขั้นแรกก็เหมือนเดิม เข้า Photoshop โอเคครับ ก็เหมือนเดิม ปั๊บ พับไป ทับเข้าให้ โอเค ลาก ออกประมาณนี้ ปั๊บ ช่อง เดี๋ยวจะใส่สีก่อน ก็ใส่สีเหมือนเดิมนะครับ แล้วแต่คุณนะครับว่าคุณจะเอาสีอะไร รอบนี้ผมเอาสีเขียวแล้วกัน อ้าว เป็นสีแดงซะงั้น 60ใส่นี้ด้วย เพื่อความสวยงาม ก่อนไหมไม่ต้อง โอเค เรียบร้อยแล้ว กดโอเคไปเลย งั้นทำกรอบไปตรงนี้ก็ได้นะครับ ทำไว้เผื่อไว้ก็ได้ เผื่อไว้ก็ดีนะครับ จะได้หลากสีดี ใช้แต่สีแดงน่าเบื่อ โอเค ต่อไปใส่ ชื่อโลโก้เนี่ย เอา Music ท่านก็เปลี่ยนเอาตามที่เขาเลยครับ แต่ผมเปลี่ยนแล้ว ผมขี้เกียจเปลี่ยนอีกรอบหนึ่ง มันยุ่งยาก เปลี่ยนสี เอาสีที่มันกลมกลืนกับอันเนี้ย พื้นเนี่ย ก็ต้องสีเขียวแน่นอน กรีน เซน เอาสีแดง เอเซ สีเขียวครับ รอบนี้เราสีเขียวครับ ไม่เอาสีแดง กรอบก็เป็นสีแดงอีก เสียได้ เสียได้ ต้องลดสีมั้งเนี่ย ถึงจะดูสว่าง โอ้ย ไม่อะ 100เต็มก็ดีแล้ว ลืมเติม color นี่เอง <laughs> โอเค สว่างจัดจ้า โอเคครับ ก็แค่นี้ ต่อไปก็ save for web เลยครับ กด save ไปเลย ชื่ออะไร ชื่ออะไรก็ได้ เพราะนี่เราไม่ได้ตั้งใจทำเซฟจริงๆ โอเค แค่นี้แหละ แล้วผ่านไป1วันใช่ไหม เราจะมาดูกันเลย Open นะ ว่ามันจะอยู่หรือเปล่า นี่ โอเคครับ เราก็จะได้รูปอย่างนี้มานะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบวิธีการนำเสนอวิธีทำLogoMusicในเว็บไซต์ของเรานะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ